เอาล่ะ18มันบอกว่า ผลบวกของคำตอบทั้งหมดของสมการนี้ มันสภาพเป็น x โปอีกแล้วคือ4ยกกำลัง x บวก2กำลัง3นะฮะ เท่ากับ129คูณหรือเปล่านั่นน่ะข้างหลังอ่ะคูณใช่ไหม2กำลัง x ลบ2เท่ากับเท่าไหร่ คล้ายกับข้อเมื่อกี้เลย คล้ายกับข้อเมื่อกี้เลย แต่ข้อเมื่อกี้มันง่ายเพราะว่าข้อเมื่อกี้มันเท่ากัน1ถูกปะ เราก็เลยใช้สมบัติของเลขยกกำลังได้นะฮะ แต่อันนี้ไม่มีตัวไหนเท่ากัน1แล้วล่ะ มองดูหน้าใช้สมบัตินั้นไม่ได้ละมั้ง ทีนี้ ถ้าเป็นพี่ทำโจทย์ข้อนี้เนี่ยนะตอนนี้พี่ยังดูไม่ออกหรอกว่ามันคิดยังไง เราต้องไปดูช้อย แต่ว่าอย่าลืมนะว่าเป็นผลบวกนะฮะ เป็นผลบวก เพราะฉะนั้นเอาช้อยกลับเข้ามาแทนไม่ได้เหมือนข้อเมื่อกี้เลย เราไปส่องช้อยก่อนเฮ้ยช้อยไม่ยากช้อยไม่ยาก เห็นป่ะ ช้อยไม่ยากนะฮะ พยายามทำให้ก้อนเนี้ย พยายามทำให้ก้อนเนี้ยนะครับ เป็นรูปที่ง่ายกว่านี้คิดว่าทำได้ไหม4กำลัง x ก็คือ2ยกกำลังอะไรทั้งอย่าง ใช่ป่ะใช่ป่ะ129ทำให้เป็นรูปเลขยกกำลังได้ไหม คงได้แล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ7ยกกำลังอะไรทั้งอย่างหรือเปล่าไม่รู้ หรือ3น่าจะ3เพราะว่าดูแลหาร3ลงใช่ป่ะ เนี่ยถ้าทำให้อย่างง่ายแล้วอาจจะเห็นอะไรมากกว่านี้ก็ได้ โอเคนะ ใช่ใช่ มาช่วยกันทำให้เป็นรูปอย่างง่ายแล้วเดี๋ยวจะหยุดให้ทำเอง3นาที <laughs> นะฮะ หยุดให้คิด3นาทีเหมือนเดิมมา4กำลัง x คืออะไรครับ ช่วยกันเลย4กำลัง x คืออะไรฮะ มันก็คือ2ใช่ป่ะ2ยกกำลัง 2x ทันไหม ใช่ใช่ใช่มันคือการคูณกันถูกต้อง บวกด้วย2ยกกำลัง3ดูดีดูดี เท่ากับ นะฮะ ไอ้เจ้า129เนี่ย แอบมาคิดในนี้ก่อน129มันหาร3ลงเนาะเหลือ4เหลือ3โอ้3 4 12 3 3 9 43เป็นจำนวนเฉพาะแล้วอ่ะใช่ป่ะ43มีใครหารลง แม่3หารไม่ลงแม่5หารไม่ลงแม่7 7 7 4 9ไม่ลง แม่11ได้ไหมไม่ลงแม่13ได้ไหม13 3แม่17ได้ไหม7 3 21เหมือนเป็นจำนวนเฉพาะเนาะ ไม่ออก ไม่เป็นไร ก็คือ3คูณ43แล้วก็คูณด้วยข้างในวงเล็บใช่ปะ สภาพนี้คือ2กำลัง x คูณด้วย2กำลังลบ2หรือก็คือ เศษ1ส่วน4ถูกไหม ใช่ไหม2กำลังลบ2คือเศษ1ส่วน4คือเศษ1ส่วน2กำลัง2คือเศษ1ส่วน4 พอจะทำอะไรได้อีกหน่อยนึงนะ คิดเลขข้างขวา เพราะนั้นมันดูแล้วมันทำอะไรไม่ได้ก็เป็น129ไปเหมือนเดิม ส่วน4คูณด้วย2กำลัง x ดูดี ใช่ไหมข้างซ้ายก็เป็น2กำลัง 2x บวก2กำลัง3อะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไม่ได้ละ เนาะเนาะเนี่ยอย่างง่ายละได้ประมาณนี้ โอเคเอาไป3นาทีคิดต่อ นี่ดูอย่างนี้ เห็นตัวนี้ไหมฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าเราบอกว่าให้2กำลัง x เท่ากับ a เคยทำยังเคยทำอย่างนี้ยัง เดี๋ยวเราจะแก้สมการ2รอบ เราก็จะได้ แล้วนะเราจะแทน a แล้วนะ ข้างหน้าจะกลายเป็น a กำลัง2บวก2กำลัง3คือ8เท่ากับ129ส่วน4 a เห็นไหมมันเป็นอะไร เฮ้ยต้องเห็นแล้วจังหวะเนี้ย มันเป็นอะไร พหุนามกำลังสองถูกต้อง อ่ะ หยุดให้ทำเอง <laughs> อีกช็อตหนึ่ง ดูซะเลย อ่ะ ช่วยกันนะ เราเอา4คูณตลอดใช่ปะ ก็เป็น 4a กำลังสอง บวก32เท่ากับ 129a ใช่ไหม เราก็ย้ายข้างสมการ 4a กำลังสองลบ 129a บวก32เท่ากับ0เราก็แยกมัน2วงเล็บใช่ป่ะ อันนึงเป็น 4a แน่นอน เราก็ลบใช่ไหม อีกอันนึงเป็น a ใช่ป่ะ เราก็ลบอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม เท่ากับ0โอเคป่ะ อ่ะ อันขวาจะเป็นลบ32ใช่ป่ะ ที่เมื่อกี้เธอคิด แล้วก็อันนี้จะเป็น1ใช่ไหม ถูกไหม เพราะว่า32คูณ4ได้128แล้วก็บวก1เป็น129นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าก็คือ a เท่ากับ32แล้วก็1ส่วน4เนาะ ทีนี้เมื่อกี้เราให้ a มาก็คือ2กำลัง x เนาะ เราก็สรุปก็คือ2กำลัง x เนี่ยเท่ากับ32แล้วก็2กำลัง x เท่ากับ1ส่วน4ถูกไหม สรุปได้2อย่าง ดังนั้น2กำลัง x เท่ากับ 32x มีค่าเท่าไหร่ครับ X มีค่าเท่ากับ5ถูกปะ แล้วในกรณีที่2กำลัง x เท่ากับ1ส่วน4 x ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ2ถูกปะ อ่ะจบแล้วนี่ เดี๋ยวแต่โจทย์ต้องการอะไร <laughs> ผลบวกของคำตอบใช่ไหมลบ2กับ5เพราะฉะนั้นคือเราก็สรุปได้ว่า x เนี่ยเป็นเซตที่มันมีค่าเท่ากับลบ2แล้วก็5ใช่ป่ะซิกมา xi ใช่ป่ะก็คือลบ2บวก5คำตอบก็คือ3จบไหม3เรียบร้อยเก่งมาก